แต่ที่จำได้ หนีได้ไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
ได้นะครับ เพราะว่าตามที่เคยประชุมกันนะก็คือแก๊งเลือกที่จะหนีได้หรือเลือกที่จะตีตำรวจได้นะ
อืมอืม ไม่ใช่ก็คืออย่างนี้คืออ่ะผ่านการประชุมใช่ไหมคือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าทุกๆการประชุมเนี่ยโอเคเราถึงจะบอกเขาไปแล้วอันนี้ใช้ความเข้าใจส่วนตัวนะ ถึงเราจะบอกเขาไปแล้วใช่ป่ะบางทีประชุมไปอ่ะหลายๆคนก็ลืม ลืมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะชีวิตมันง่าย เข้าใจป่ะอะไรก็ตามที่มึงไม่ได้ทำอ่ะบ่อยๆอ่ะมึงก็ลืมได้มีสิทธิ์ลืมได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราหาทางออกให้เขาผ่านทางสคริปต์หรือเบสได้ก็จบเลย
จริงนะอันนี้ คนคนตองให้แล้วครับสักครู่นะครับ พี่กำลังมาครับมา
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเถียงกันคนดูแก้ไขง่ายๆอะไรที่เราเปลี่ยนได้ อะไรที่เราเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนเห็นสมควร แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเรามองแล้วว่ามันเป็นปัญหากระทบกระทั่งระหว่างตำรวจกับแก๊งมากจนเกินไปเนี่ยก็เลี่ยงดีกว่า ไม่อยากให้น้องๆตำรวจเขาแผ่วด้วย แต่เราก็ต้องถามความคิดเห็นเขาก่อน ก็ถ้าเกิดสมมติปัก อี เอ็ม พี สมมติปัก อี เอ็ม พี เขาดาวอะ อี เอ็ม พี เขาดาวของตำรวจเลยอะปักลงไป ปักลงไปเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าหมดเวลา หมดเวลาเออถ้าเกิดว่าเขาเรียกปะทะก็ปะทะถ้าเขาไม่เรียกปะทะแล้วก็ไล่จับกันตามปกติ บางเคสตำรวจเอารถเทียพรมแดงนี่ผมจะบอกไว้นะ เรื่องเวลาตำรวจเขาทำงานใช่ป่ะอ่ะอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่น ขับรถเทียพรมแดงไปไล่ ไปไล่ไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้ งัดร้าน หรือไปไล่ยาจุดอื่นจุดยาจุดสิบจุดอื่นมาใช่ป่ะแต่ทันทีที่ jammer แตกเสร็จปุ๊บตำรวจ
ก็เข้านะนี้
ตำรวจต้องรีบเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อเข้าจับกุมเพราะฉะนั้นเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนรถหรอกครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณให้ขับเขาเข้าไปเปลี่ยนรถอ่ะ ถ้าเกิดคุณให้เขาขับเข้าไปเปลี่ยนรถนะเขาไม่ต้องทำงานแล้วครับ การทำงานของตำรวจคือต้องเข้าถึงอย่างรวดเร็วถูกต้องไหม คุณฟังให้ดีนะการทำงานของตำรวจคือต้องเข้าถึงอย่างรวดเร็วอันนี้คือหลักการของตำรวจ นึกภาพออกใช่ไหมครับแต่อะไรที่ลดได้ก็จะลดให้ถ้ามันเห็นสมควรเนาะ
ไปเถอะ
ครับ
เปิดโน้ตแพด
นะฮะ
เอาเดี๋ยวอย่างนี้คือ
เปิดไปรอจด
คือในไอ้ตรงส่วนของไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตรงส่วนของไอ้จุดเก็บสารตั้งต้นเนี่ยคือเขาก็แนะนำว่าบางทีอ่ะเราเข้าปะทะแล้วก็มีการกดเกาะนาโนนู่นนี่นั่นซึ่งพี่ก็ชี้แจงไปแล้วแหละ ว่าเขาแบบเฮ้ยโอเคคือมันมันมันจะเปลืองสำหรับเขามากเลยนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะทำเป็นทางเลือกกึ่งกลางเลย half half เลย half half ใหม่เลยเดี๋ยวพี่จะให้ข้างหลังบ้านเขาทำ อี เอ็ม พี นับเวลามาให้พวกมึง ถ้าเกิดว่าสมมติอ่าโอเค jammer แตกมึงไปถึงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคนแรกไปถึงมึงปักเลย มึงปักให้เขาเห็นเลยว่าเฮ้ยบริเวณเนี่ยนับเวลาอยู่นะถ้าเกิดว่าหมดเวลาถ้าเกิดว่าหมดเวลาใช่ป่ะ แล้วเขายังไม่ออกเราจับกลุ่มทันทีแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเขาออกใช่ป่ะเราก็ไล่ตามปกติ นึกภาพออกไหม
นึกนึกภาพออกนะ
อ่า
มันมันจะต่างอะไรกับไอไอไอแถบ Rampage ข้างบนอะนะ
แรมเพจ แถบ Rampage ข้างบนเขาไม่ได้
เขาไม่ได้สั่ง
ไอ
สังเกตหรอก
อ่ะไอ
อยู่กลางจอเลยนะครับนะ
ไอลองลองลอง Rampage ดูหน่อยดิลอง Rampage ดูกันหนึ่ง
เดี๋ยวเช็คหน่อยเดี๋ยวเช็คหน่อย
Rampage The Dome
Rampage The Dome Rampage The Dome
อ่าฮะ
คือขีดขีดหมดปุ๊บถึงถึงถึงจะเข้าปะทะได้ครับนะถึงเข้าจับจับกลุ่มได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วพอพอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวให้เขาทำไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวให้เขาทำเป็นรูปธรรมเลยก็คือให้ปักให้เขาเห็นเลยว่าเฮ้ยกูปักจริงนะ กูปักใช้งานจริงนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยประกาศแบบประกาศตอนที่ยังไม่มีใครถึงเลย เพราะ detail มันเป็นอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าสมมติมึงไปถึงอ่ะเอาเอาแบบเอาเอาเอาตามความเห็นสมควรเลยนะก็คือถ้าเกิดสมมติมันจะโอเคกว่าไหมถ้าเกิดว่าสมมติเบบี้ไปถึงจุดใช่เบบี้เป็นคนปักให้เห็นเลยว่ามึงเป็นคนปักไม่ใช่ว่าใครก็ได้ไม่รู้ว่าเลยว่าใครประกาศแล้วก็ประกาศลอยขึ้นมานึกภาพออกไหม
นึกภาพออก
เออ
อ่าเข้าใจครับ
เออเออเอาให้เขาเห็น
แต่แต่ที่ทำแต่จริงๆอ่ะที่
ดังๆหน่อย
แป๊บนึงนะแต่ที่จริงๆที่ตอนเราทำอย่างนั้นอ่ะที่ประกาศเลยเพราะว่าเราให้เวลาเขาเตรียมตัวในการออกมาก่อน
อ่า
แล้วพอพอเข้าใจ feel ไหมแต่ภาพภาพที่เห็นก็คือเขาก็ไม่ออกเขาก็ set set พร้อมเล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรก็นี่ไงก็คือเดี๋ยวเราไอ้นี่เลยเดี๋ยวพอเราทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็เรียกประชุมแก๊งอีกรอบนึงถึงเงื่อนไขการใช้งานของมันแต่เพียงแต่ว่ารอบเนี้ยเราก็ทำเป็น รูปธรรมขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย อ่าโอเคตำรวจปฏิบัติงานอย่างนี้นะมึงเจอเสร็จปุ๊บมึงมีสองทางเลือกแล้วมึงจะสู้หรือมึงจะหนีมึงอยากเล่นหรือมึงจะหนีถ้าเกิดว่าหนีก็จะเอารถไล่ตามปกติ
อืม
นึกภาพออกไหมไอ้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติพี่กำหนดวงขึ้นมาวงหนึ่ง
อ่ะ
กำหนดวงขึ้นมาวงหนึ่งแล้วมันเป็นในนี่เป็นวงขึ้นมาเลยนะเป็นวงขึ้นมาครอบแล้วก็นับเวลา คนที่เขาวิ่งขึ้นมาหนีใช่ป่ะ มันก็จะเป็นขอบเขตของพวกมึงด้วยว่าโอเคเฮ้ยระยะเวลาไหนมึงถึงจะไล่จับเขาได้ก็คือออกนอกวงไปมึงถึงจะเริ่มไล่จับเขาได้ อันนี้คือเป็นการ save พวกมึงด้วยนะเพราะว่าพวกมึงก็ไม่รู้นี่ว่าระยะไหนมึงถึงจะเริ่มไล่จับถูกต้องไหมล่ะ
ถูกต้องนะ
เออพี่ก็เลยจะเอาวงขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวจบให้มึงเลยทั้งนับเวลาแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
สมมติเนี่ยไอไอไอวงกลมตรงเนี้ยคือคือวง อี เอ็ม พี ใช่ไหมนะ
อืม
สมมติประกาศ สมมติมันหนึ่งนาทีใช่ไหมถ้าเบบี้ก้าวออกวงปึ้งก่อนหนึ่งนาทีก็คือเบบี้ต้องหนีถูกปะ
อืม อ่าถูก คือออกจากอ่า
แต่เขาหัน หันมาสู้ได้ถูกไหมเหมือนเดิมนะ
อะไรนะ
เขาหันกลับมาสู้เหมือนเดิมได้ใช่ไหม
หันกลับมาสู้เหมือนเดิมได้
เพราะว่ากฎกฎของการสารตั้งต้นอะถ้าเกิดว่ามันมีการปะทะกันในวงสมมตินะปะทะในวงตรงเนี้ยคนสมมติคนที่กำลังจะก้าวออกอะตรงนั้นมันดันยิงอะคนที่โดนด้วยนะนะ
อืม
น้าพอเข้าใจ feel ไหม
ไม่เข้าใจ
พี่จอน จอน
อธิบายอย่างเงี้ยนะ
ก็คือออกวงไปแล้วแล้ววนมายิง
เออไม่กำลังจะออกจากวงแล้วไอ้คนข้างในยิงคนข้างนอกที่กำลังจะออกก็ต้องโดนโดนด้วยนะ
อารมณ์อารมณ์แบบว่ารับผิดชอบร่วมกันนะครับ
ใช่เหมาหมด
ก็คือตรงนั้นจะเป็นคดีแดงทั้งหมด ไม่ว่าเขาจะหนีหรือว่า
ใช่ มันคือจะนับเป็นคดีแดงหมดเลย
เขาจะก่อเหตุไหม
เราไม่สามารถแยกได้ว่า
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่คือเราเอาหมดเลย
ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าสมมติมันมีคนยิงใช่ป่ะอ่ะทุกครั้งที่มีการยิงอ่ะมึงบันทึกหลักฐานทิ้งไว้เลย ก็คือเดี๋ยวพี่จะเรียกประชุมหลังจากที่ทำขึ้นมาแล้ว แล้วก็ให้เขารับผิดชอบตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นการเช็ค jammer ของพวกเขาเอง หรือจะเป็นการรับผิดชอบร่วมกันว่าถ้าเกิดว่ามึงยิงปืนใส่ตำรวจ รับผิดชอบร่วมกันในบริเวณนั้นทั้งหมด เพราะตำรวจไม่สามารถแยกออกได้ว่าใครเป็นคนยิงอ่าประมาณเนี้ยถูกต้องแล้วคิดว่าไง
อืม
คิดว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ
แล้วแล้วถ้าสมมติเป็นในเนี่ยครับ จุดแตกอย่างเงี้ยนะ
อะไรนะ
ถ้าเป็นแบบว่า
jammer jammer แตกอะแจ้งเตือนครับ
คือ คืออย่างนี้คือถ้าเกิดว่าสมมติ jammer ใช่ป่ะ jammer เนี่ยตะกี้เขายื่นข้อเสนอมาว่าเอาให้ jammer มันไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหม แต่พี่ก็ต้องไปคุยกับหลังบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวพี่จะอัปเดตเขาอีกที แต่เรื่องการที่แบบ jammer มันปลอดภัยร้อยเลยอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันมันก็มันก็ดู safe แปลกๆไป
ถ้าหลอดฟ้าเต็มอะครับมัน
save ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมันซอฟมัน safe อยู่แล้วครับนะ แต่ถ้าสมมติมันหมดอ่ะมันก็คือเนี่ย
ไม่ไม่ตอนนี้ไอเธอร์มันเป็นอย่างนี้มันมันมีเปอร์เซ็นต์แตกอยู่ เปอร์เซ็นต์แตกคือ
ไม่ได้ร้อยขนาดนั้นนะ
ฟ้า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 ก็มีแจ้งเตือนเหมือนกันแต่มันจะน้อยมาก
เออ
มันจะแบบประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่แต่แต่คือมันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในในหนึ่งในพันนั้นด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่า
เดี๋ยวพี่จะไปประชุมกับหลังบ้านเอา
เอออ่ะเราวนกลับมาที่ อี เอ็ม พี ก่อนก็คือ อี เอ็ม พี เนี่ยอ่ะสมมติเราอยู่ตรงวงตรงเนี้ยมันมีหนึ่งนาที ถ้าหนึ่งนาทีตรงนั้นหมด ตรงนั้นเราสามารถยิงแบบ on foot ได้เลยถูกไหมนะ
อ่าถูก คือมึงระบุการทำงานได้เลย ก็คือเราแค่เว้นช่วงเวลาให้เขาเลือกว่าจะหนีออก แล้วพอหนีพ้นวง มันก็เป็นการ save เขาด้วยว่าเฮ้ยโอเค ถ้าเกิดว่าสมมติกูพ้นวงไปเสร็จปุ๊บเขาถึงจะเริ่มไล่จับกูนะ
อ่า
อ่ามันแค่นั้นแหละ เนี่ยอันเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อ save พวกมึง แล้วก็ให้เขาเห็นได้ชัดเจนด้วยว่าเขาต้องทำไง
แล้วแล้วเขาเข้าวงได้ไหมครับ
อะไรนะ
เขา
วนกลับมาเข้าวงได้ไหมครับนะ
เดี๋ยวพี่จะดูถึงความสมควรก่อน
เพราะเพราะมันมีนี่นะด้วย พอเราไล่เซตที่ออกมาแล้วปุ๊บมันจะมีคนที่วนเข้ามาเก็บต่อ ตรงที่จุดเขายังไม่ได้ปิดอย่างเงี้ยนะ
อืม วนกลับมาเก็บต่อนะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อาจจะแบบทำเป็น อี เอ็ม พี เขาดาวอะไรเงี้ย แบบผลเหมือนก็เหมือน อี เอ็ม พี ล็อกดาวน์อ่ะครับ
เขาดาว
อ๋อออกแล้วเข้าไม่ได้
เออ แต่ผลมันย้อนแย้งนะคือออกแล้วเข้าไม่ได้แค่นั้นนะ
อืมโอเค
มันจะได้แก้ปัญหาตรงจุดนี้เพราะจุดนี้มันก็สำคัญ ไอ้แบ็คมึงจดไว้ยัง
เธอจบแล้วใช่ไหม
มึงจดไว้อยู่เนี่ย อี เอ็ม พี อ่ะ
อ่าจดครับ
จดใช่ไหม
ก็คือเอาง่ายๆเลย วงขึ้นวง ขึ้นวงเข้า เอ้ย เข้าไม่ได้ออกได้ แล้วก็เป็นนับตัวเลขให้เขาด้วยไอ้สัตว์
บาเรีย
เอาแบบนี้ดีกว่า จะได้ลดการปะทะพวกมึง แต่ว่าก็ยังยืนอะ
ผมมีเสนออย่างหนึ่ง
ว่าไง
ถ้าเป็นถ้าจะให้นับเวลาอย่างนั้นอ่ะทำให้เหมือนที่จกแคปไหมครับนะ
ยังไงอะ
ครูดาว
ที่จกแคปอ่ะมันถ้าใครจกไปแล้วอ่ะมันจะมีเวลาของมันเองก็คือ ถ้าสมมติผมจกแคปไปเนี่ยมันจะมีเวลาของมันอยู่ว่าอีกกี่นาทีผมถึงจะมาจกได้ ต่อให้ผมเข้าไปจกใหม่ ถ้ามันจะไม่ถึงเวลาของผมอ่ะผมก็ไม่สามารถจกได้ จนกว่าเวลานั้นจะถึง
คือคนละส่วนกัน
เป็นงานยืนแช่
อันนั้นคนละส่วนกัน
อืมเออถ้าถ้ามันเป็นเป็น feel นั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องมี อี เอ็ม พี เพิ่มเติมหรืออะไรที่ต้องนะต้องปวดหัวก็ได้ไง
ไม่ใช่ คือปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือเวลาตำรวจไปถึง เขาไม่รู้ว่าเขาต้องจับหรือว่าเขาต้องตี คือถ้ามึงทำอย่างนั้นมา มันก็ไม่ได้ช่วยแก้ มันทำได้แค่ให้ให้เขารู้ว่าตัวเองอ่ะจะได้จกได้เมื่อไหร่แล้วก็ไม่วนกลับมา แต่ตอนเนี้ยเรากำลังพูดถึงการทำงานของตำรวจอยู่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
มันคนละส่วนกันนะ บอกไว้ก่อน
เท่าเท่าที่ผมเคยสัมผัสมานะเขาบอกว่าเขาหนีไม่ทัน เพราะว่า ไอ้แรมเพจมันเขาขึ้นรถไม่ทันส่วนใหญ่ครับผม
ก็นี่ไงก็ถึงบอกไงว่า อันเนี้ยนับเวลาให้เขาเลย เขาจะทำอะไรก็รีบทำให้เสร็จในเวลาที่กำหนดแค่นั้นนะตอบมันตอบทุกอย่างแล้ว
แค่ไล่อืมออกวงมาแค่ไล่
เออออกวงมาก็แค่ไล่
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าไอ้มันถึงเวลาปุ๊บไอ้ไอ้ อี เอ็ม พี ที่เป็นวงนี้เขาจะ คนคนไหนจะออกนอกวงได้ไหมครับผม
หึ
คนไหนออกได้ดิ
ไอจอน
คนไหนออก
มึงได้ฟังพี่หรือเปล่าไอ้น้องเมื่อกี้
คือออกได้เข้าไม่ได้
ออกได้เข้าไม่ได้ไงจอน
เออ
อ๋อ
เออคุณนะไอตัวอี
เออ
เอ็ม พี เนี้ยสมมติว่ามันเขาดาวเหมือนเหมือนเอาเรากลับมาเรื่องนี้ก่อน สมมติมันเขาดาวอันหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะวงนี้เราให้เวลาเขาเตรียมตัวหนึ่งนาที
เจ็บแม่กูร้อน
ถ้าหมดหนึ่งนาที แล้วเขายังอยู่ที่เป็น on foot
ยิงแล้วจับ
on foot ยิงแล้วจับเลยได้ปกติ
อืม
เราสามารถยิงบนรถได้ไหมนะ
ยิงบนรถไม่เอา on foot อย่างเดียวพอ
เพราะว่า
เผื่อเขาเอาวิ่งขึ้นมาหนี
อ่าอ่าได้ ต้องเป็น on foot อย่างเดียว on foot
on foot on foot อย่างเดียวดีกว่า ไม่งั้นมันจะจะดูเอาเปรียบเขาเกินไป
โอเคโอเค
ไอ้มึงจดไว้ไอ้แท็กอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ทางนี้ทางนั้นอะยังไงอันเนี้ยมันตอบโจทย์แล้วสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องเนี้ยเนาะ
แล้วระยะทาเอ่อระยะเวลาของ อี เอ็ม พี อันนี้นะ จะให้ยื้อเวลาสักกี่นาทีครับที่แบบมันจะหายไป
เดี๋ยวพี่ขอไปคิดกับหลังบ้านก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดน้าบอกว่ากันคนเข้าเนี่ย แสดงว่าเขาต้องกลับมาไว้ในสักระยะหนึ่งเข้าใจถูกไหมครับน้า
คือมึงอย่าเพิ่งไปคิดไกล มึงเอาแค่ เอาแค่ให้เคลียร์เคลียร์หน้างานให้มันจบก่อน เขาจะวนกลับมาหลังจากที่วงหมดแล้ว มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มึงต้องสนใจ มันจะเป็นกูกับหลังบ้านประเมินเอง โอ้ยเครียดกูเครียดว่ะปวดหัวเลยมึนเลย
โอเคครับน้าขอโทษทีครับ
การวิโรสาร
นะครับ แล้วถ้าเกิด jammer แตก เราต้องปัก อี เอ็ม พี นี้ด้วยด้วยไหมครับ
อะไรนะครับ
ปักปักหมดทุกครั้งที่เข้าถูกไหมนะ
น้องจอนครับ ถูกต้องครับ มันต้องปักครับ คืออันเนี้ยมันเอามาไว้ <laughs> คือมันเอามาไว้แก้ปัญหา เอาไว้แก้ปัญหาว่าแบบเฮ้ยโอเคเผื่อเวลาให้เขาหนีนะ แต่ถ้าเกิดว่าวงหมดก็จับกลุ่มได้เลยหรือจะเลือกตีเข้าใจใช่ไหม
อ๋อผมพอจะพอเข้าใจครับ
อ่ะพอพอพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหม
แต่นั้นถ้าตำรวจตำรวจ
เหมือนอันเนี้ย
ต้องมี
ขอโทษครับพี่
เหมือนอันเนี้ยพี่จอนเหมือนเหมือนเนี้ยที่เราต้องทำตลอดทุกครั้งเวลาเข้าไปงานดำ
เออเออ
อ่าเนี้ยเนี้ยเนี้ย
ผมต้องแปลต้องแปลภาษาให้พี่จอนอีกทีหนึ่งครับ
อ่าโอเค
ตอนนี้น่าจะมีปัญหาตรงที่พอตำรวจเข้าไปใช่ไหมเบบี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราขึ้นแรมเพจไอจุดสารตั้งต้นอ่ะ มันเร็วเกินไปที่เขาจะหนีออกมาได้ไงเขาเลยมีปัญหาตรงนี้
อืม
อืม
เพราะว่าพอเราเข้าไปปุ๊บเราแบบพอมันขึ้นสีแดงปุ๊บเราปะทะเลยไงเขาบางทีแบบว่า อ่ะยัง
อ่า
อยู่ในจังหวะแบบจกอยู่ยังออกไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ไง
ไอ้ พี่
เลยกลายเป็นภาพนั้น
มันอยู่ในสถานที่ด้วย
นายกนายกซาดิสไงเอาจุดที่มันแบบ
ใช่
ขึ้นรถยากไง
โทรหายลอยเลย
ไม่เป็นไรเออเอาเอาตามนี่แหละเดี๋ยวพี่พี่คิดว่าตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่จะแก้ประกาศให้นั่นแหละ แต่พี่คิดว่าเอา อี เอ็ม พี ให้เป็นลูกประธรรมเลยดีกว่า เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยตำรวจเขาต้องมาถึงที่ก่อนนะเขาถึงปักได้ เข้าใจใช่ไหม
อ่าได้ผมไม่ซีเรียสผมมีหนึ่งคำถามครับ
ว่าไงครับ
อี เอ็ม พี เสียตังค์ไหมครับ
อะไรนะครับ ถ้าเป็นไอการทำงานพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเสียครับ
ว่า อี เอ็ม พี เสีย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าปักฟรีตัวนะครับ
ได้นะได้
ไอ้แจ๊คแล้วมึงก็จดไว้ด้วยว่าแบบ
อ๋อคุณนะ แล้วถ้ารถตำรวจออกจากวง และสมมติเคสนั้นหลุดแล้วตำรวจจะวนเข้ามาในวงเพื่อช่วยเพื่อนได้ไหม
อะไรนะ
คือตำรวจเข้าออกวงนี้ได้ปกติไหมนะ
เข้าออกวงนี้ได้ปกติไหม
อ่า
เดี๋ยวกูไปคิดทีเดียว มึงอย่าเพิ่งถามอะไรกูเยอะไอ้เฮียนี่ก็รู้ว่ากูมึนมึนหัวอยู่ นี่กูคิดให้มึงได้
ไม่
แบบนี้ก็โอเคแล้ว
ไม่ ถามถามถามเผื่อเป็นข้อมูลให้นาคิดต่อไง
ช่วงนี้นะเขาขาดน้ำ
คือคือช่วงนี้กูแบบถึงกูถึงแม้ว่ากูจะมึนหัวแต่กูก็ยังคมอยู่
เอ๊ะแต่ผมเข้าใจนะนะว่าช่วงนี้นะขาดน้ำแบบไม่ค่อยกินน้ำใช่ไหมครับ
ไปไกลตีนไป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 
จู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 ไปจูโดนน้ำไป
ไปเรียบร้อยแล้วจอน
นะครับแล้วรีถัดไปจะจะให้ผมลงต่อไหม
ว่าไง ลงอะไรนะทำเหมือนเดิมก่อน
ทำงานปกติก่อน
ทำเหมือนเดิมก่อน
โอเคงั้น
ถ้าเกิดว่าสมมุติ
จนกว่าจะมีการปรับไปไอ้จนกว่าจะมีการเปลี่ยน
เออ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 
อ่าเดี๋ยวพี่พูด
ประมาณนี้ประมาณนี้
สู้ๆนะจะหลังดี
แต่ถ้าจะให้ผมหยุดผมก็หยุดให้
ไอจอน ทำงานตามปกติจนกว่าพี่จะบอกว่าโอเคของใหม่มาแล้วน้อง
ได้เลยจัดให้ครับ
จัดไป
มันจัดอยู่แล้วนะมันจัดทุกดีอ่ะ
มันจัดแน่นะ
เออดี
เข้าทีหนึ่งหาซีรีส์ดูเรื่องหนึ่ง
ไอสัตว์เข้าทีหนึ่งพ่อนอนยาวเลยไอ้เหี้ย
ที่ที่เขาบอกลงที่เขาบอกลงทีทีนะนะเป็นที่ผมลงครับผม
มันนี่แหละนะมันเนี่ยสารตั้งต้น
ไม่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไอ้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องไอ้เนี่ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคุยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูคุยกับแรปเองเรื่องไอ้
โทษทัน
ไอ้ jammer ตรง jammer แตกอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเขียนลงขึ้นมาเลยว่าแบบให้ jammer มันโผล่ขึ้นหัวเลยว่ามึงไม่พกนะหรือว่า jammer แตกที่มึงนะอะไรก็ว่ากันไป
โห
เดี๋ยวขอไปดูก่อนเดี๋ยวขอไปดูก่อน
จี้เลยนะ
น่าจะซวย
เออนี่จี้นะเดินเข้ามาในวงแล้วไม่มี jammer นี่คือจี้นะ
สบายพวกผมเลย
แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่ทำแบบนั้นอ่ะอ่ะถ้าเกิดสมมตินะเราไม่เอาแตกเราขึ้นหัวอย่างนั้นอ่ะมึงพวกมึงก็ต้อง save หลักฐานเก็บไว้ว่า jammer มันแจ้งขึ้นมาจริงๆไม่งั้นอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามึงอ่ะแตกจริงหรือเปล่า jammer อ่ะ
จริงมันมีหลักฐานไอ้ที่เป็นแท็บเล็ตอยู่ครับนะดูย้อนหลังได้
เออมึงดูย้อนหลังมึงก็นั่นแหละถ้ามันมีอยู่แล้วถ้ามันมีอยู่แล้วมึงก็ยื่นทิ้งไว้
แต่แกงเขาไม่รู้ว่าเราจริงหรือไม่จริงไง
เออ
save ถ้าเกิดเขาสงสัยก็ save ส่งสภาเหมือนกันเสียเปียกก็อยู่
ไม่งั้นก็ขึ้นแบบไอ้นี่เลยถ้าเกิดว่าสมมุติแบบอยู่ในบริเวณนั้นอ่ะขึ้นเลยเพลงขึ้นเสียงเพลงเลยว่า jammer แตกหรือเฮียอะไรก็ได้เดี๋ยวพี่ไปคิดมา
เฟียวนะครับนะอันนี้
เอาเอาเหมือนเอาเหมือนไอ้เคสหัวบาร์ตี้ก็ได้ครับนะเวลาแบบกดกดสารตั้งต้นแล้ว
ตำรวจทุกคน
ไม่มี jammer ก็ขึ้นหัวแบบเหมือนบาร์ตี้อ่ะบาร์ตี้ฮัตตี้อ่ะ
จอนจอนให้น้ำพักผ่อนด้วยนะ
พอละ
น้ำผ่อนด้วยจอนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเนาะเดี๋ยวว่ากันโอเค
พักผ่อนกันนะ
เออมาทีเย็ดเหี้ยมาทีมึงก็เลยล่อกูแบบ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับนะ
เออแม่งล่อกูเซปากตะก้อเลยสัตว์